กรมธนารักษ์ร่วมกับสำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจดิจิทัลดีป้าได้จัดงาน Hackland Value ราคาประเมินที่ใช่ใครก็ชอบ
การแข่งขันแฮกกะตอนคืออะไร แฮกกะตอนมาจากคำว่า hack ที่หมายถึงการสร้างสิ่งใหม่และมาราธอนที่หมายถึงการทำงานต่อเนื่องไม่หยุดพักรวมกันจึงหมายถึง การแข่งขันเพื่อสร้างนวัตกรรมใหม่ๆ ภายในเวลาจำกัด
สำหรับ Hackland Value ราคาประเมินที่ใช่ใครก็ชอบคือ
ราคาประเมินที่ใช่ หมายถึง ราคาที่สะท้อนมูลค่าทรัพย์สินจริง โปร่งใส เป็นธรรม และสามารถนำไปใช้ได้จริง ทั้งในการซื้อขาย การขอสินเชื่อ การจัดเก็บรายได้ รวมถึงการพัฒนาพื้นที่ ไม่ว่าจะเป็นประชาชน นักลงทุน ภาคเอกชน หรือหน่วยงานรัฐ ทุกคนต่างก็ได้ประโยชน์จากราคาประเมินที่ใช่ แล้วใครกันคือ ใครก็ชอบ ประชาชนทั่วไปชอบ เพราะมั่นใจในการซื้อขาย และได้รับความเป็นธรรม นักลงทุนและภาคเอกชน ชอบ เพราะใช้วางแผนและบริหารความเสี่ยงได้แม่นยำ หน่วยงานภาครัฐ ชอบ เพราะจัดเก็บรายได้ และวางแผนพัฒนาพื้นที่ได้ตรงศักยภาพ สถาบันการเงิน ชอบ เพราะใช้ประกอบการปล่อยสินเชื่อ และประเมินความเสี่ยงได้เป็นระบบ Hackland Value จึงเป็นเวทีที่ทุกภาคส่วนได้มาร่วมกันสร้างสรรค์นวัตกรรม เพื่อยกระดับระบบราคาประเมินของประเทศไทย และทำให้ราคาประเมินที่ใช่ กลายเป็นสิ่งที่ใครก็ชอบจริง ๆ แล้วพบกันในวันที่ 1 ถึง 3 กันยายน 2568 ณ สำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจดิจิทัล ดีป้า
ท่านสามารถติดตามข่าวสาร และลงทะเบียนแข่งขันได้ที่แฟนเพจ Hackland Value ได้ตั้งแต่วันนี้ถึง 23 สิงหาคม 2568
Hackland Value ราคาประเมินที่ใช่ ใครก็ชอบ